สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick A Card หัวข้อของวันนี้ก็คือเขายังส่องคุณอยู่ไหม คนที่คุณนึกถึงถามถึงคนเก่าของคุณ หรือว่าคนที่คุณแอบชอบเขายังมาส่องคุณไหม เขายังส่องคุณอยู่หรือเปล่านะคะ วิธีการเลือกเว็บแรกชอบสำรับไหนหรือตัวเลือกที่เตรียมมาให้ก็ได้นะคะ กองที่หนึ่งจะเป็นเสือกองที่สองจะเป็นหมา และกองที่สามจะเป็นหมูนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเราจะไปเริ่มกองที่หนึ่งกันเลยนะคะ ใครที่เลือกกองที่หนึ่งเจ้าเสือนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่หรืออาจจะเป็นคนเก่าของคุณก็ได้เขายังส่องคุณอยู่ไหมเขายังติดตามคุณอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคค่ะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะไพ่ใบแรกนะเก้าดาบ Knight ถือเหรียญแอนมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะไม่ได้ส่องคุณหรือติดตามคุณหรือสนใจหรือคิดถึงคุณแล้วนะคนคนนี้ Queen ถือถ้วยนะคะ ชัดเจนเลยนะ ความในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็สองดาบกลับหัวให้ด้วยนะ มันเหมือนกับเขา move on นะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้สนใจ ตอนนี้เหมือนเขาโฟกัสที่หน้าที่การงานหรือว่าการพัฒนาตัวเอง การทำให้ตัวเอง การเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ คนที่คุณถามถึงนึกถึงอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะ move on จากคุณแล้วก็ไม่ได้ติดตามคุณแล้วก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยเข้ามาส่องบ้างเป็นนานๆทีครั้ง แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ส่องแล้วนะถ้าคุณมาดูคลิปช่วงเนี้ยก็คือแอนมีความรู้สึกว่าจากหลังจากที่คุณน่ะเลิกคิดถึงเขาหรือมีประเด็นกับเขามีปัญหากับเขาหรือเขาออกจากชีวิตคุณไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ติดตามกับคือเขาก็ไปเลยอ่ะเขาไม่หันหลังกลับมามองคุณอีกแล้วเขาไม่ได้มาเหลียวแลคุณอีกแล้วเขาไม่ได้ใส่ใจสนใจคุณอีกแล้วนะเขาไปจริงๆเหมือนคนคนนี้เป็นคนที่เด็ดขาดถ้าเขาตัดสินใจแล้วเขาจะจริงจังเขาจะเด็ดขาดเขาจะ move on แต่แอนมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เขาตอนนี้เขากำลังโฟกัสในเรื่องของการงานหน้าที่การพัฒนาตัวเองความสำเร็จฐานะความมั่นคงด้านการเงินอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะเขาเหมือนค่อนข้างที่จะ move on ไปแล้วบางคนเนี่ยอาจจะ move on ไปมีคนอื่นแล้วก็ได้นะคะแต่ว่าไพ่ขึ้นให้แค่ว่าเขา move on ไปแล้วนะเขาเราค่อนข้างมาที่ว่าเขาโฟกัสที่ตัวเองมากกว่าที่จะไปหาความรักครั้งใหม่หรืออะไรก็ตามแต่ไพ่ควีนถือถ้วยเนี่ยก็มาบอกให้ชัดเจนนะว่าสำหรับ ระหว่างเขากับคุณเนี่ยเขาไม่ได้ตัดสินใจเขาไม่ได้ตัดสินใจเขาไม่ได้คิดอะไรอีกแล้วเขาค่อนข้างที่จะปล่อยคุณไปแล้วนะคะอันนี้ก็คือต้องทำใจนิดนึงนะใครที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยก็เจอแจ็คพอตเลยเนาะประมาณว่าเลือกกองแรกอุตส่าห์ว่าคงคิดว่าจะแบบเจอเรื่องราวดีๆใช่ไหมคงยังมีโอกาสถ้าใครที่ยังรอเขาอยู่เนี่ยคุณทำใจได้เลยนะว่าคุณเองก็ต้องปล่อยวางคุณเองก็ต้อง move on จากสถานะนี้สถานการณ์นี้เหมือนกันนะเพราะเขาเนี่ยไม่ได้ส่องคุณเลยมีแต่คุณเนี่ยแหละที่จะไปส่องเขาอยู่ฝ่ายเดียวนะคะแต่เขาไม่ได้ส่องคุณหรือตอบกลับหรืออะไรก็ตามนะคือไม่มีเลยนะคะเหมือนกับกองเนี้ยเป็นกองที่เหมือนกับคล้ายๆว่า หมดแล้วมันจบแล้วมันหมดโอกาสแล้วนะคะชัดเจนมาก Relax everything โอเคนะคะเหมือนกับประมาณว่าไพ่ก็ออกมาบอกให้รู้ว่าอีกนะคะว่าเหมือนกับ เอ่อคนคนนี้เหมือนกับเขาแบบ เขาเป็นตัวของตัวเองไปแล้วอะ เขาไม่ได้แบบ คุณอาจจะเครียด แต่เขาไม่ได้เครียดแล้วนะ คือเขา move on อย่างจริงจัง เขาเป็นตัวของตัวเองมากๆ เขาไม่ได้อินอะไรอีกแล้ว เขาค่อนข้างที่จะปล่อยวางไปเลยอะค่ะ แบบเต็มที่นะ เหมือนตอนนี้ชีวิตของเขาค่อนข้าง ถ้าใครที่อยากจะแบบว่า เออ แล้วเขาเป็นยังไงล่ะ อะไรเงี้ย คือเขารีแลกซ์ เขาผ่อนคลาย เขา เขาชิล เขาปล่อยวาง เขาไม่ได้เครียดอะไร เขาไม่ได้รู้สึกแย่หรือรู้สึกผิดหรืออะไรเลยนะ มีแต่คุณเนี่ยกังวลอยู่ฝ่ายเดียว ไพ่ใบที่สองนะคะ Dream แต่บางครั้งเนี่ยเขาก็อาจจะยังฝันเห็นคุณนะคะ อาจจะฝันเห็นคุณ ฝันถึงคุณ เป็นบางครั้งบางคราว แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องมาส่องคุณนะ นานๆทีเขาจะฝันเห็นคุณ แต่เขาก็ปล่อยวาง เขาไม่ได้สนใจนะคะ เหมือนบางทีการที่คุณไปคิดถึงเขามากๆ ไปนึกถึงเขามากๆเนี่ย ก็มีโอกาสที่เขาจะฝันเห็นคุณได้ เพราะว่าเอ่อจิตวิญญาณมัน connect กันนะคะ พลังงานมัน connect กันนั่นเองนะคะ Strength ไพ่ใบสุดท้ายก็คือ Strength เลยนะ Strength เนี่ยก็จะออกมาบอกว่า เขาค่อนข้างที่จะเด็ดขาดนะ เหมือนเขาเข้มแข็งมากพอที่จะ move on แล้วก็ปล่อยวาง ตอนนี้คือถ้าคุณนึกถึงคนคนหนึ่งเนี่ย เขาเหมือนกับว่าถ้าคุณแอบชอบคนคนหนึ่งอะ คุณมีความรู้สึกเขาได้เห็นคุณไหม เขาก็ยังไม่เห็นนะ เขายังเป็นตัวของเขาเอง เขายังทำหน้าที่ของเขาอยู่ เขายังไม่ได้สนใจอะไรคุณเลย ถ้าเป็นคนเก่าเนี่ย คือเขา move on ไปแล้ว เขาก็ไปเลย เขาไม่ได้กลับมา เอ่อ สนใจคุณหรือมาแคร์คุณมาถามข่าว ถาม เอ่อ เรื่องราวข่าวดีข่าวร้ายเกี่ยวกับคุณไม่มีเลย เขาไปเลยอะค่ะ เหมือนเขาเข้มแข็ง เขาตัดสินใจ เขา move on อย่างเดียวนะ กองที่หนึ่งก็คืออาจจะรู้สึกหดหู่นิดหนึ่งเนาะ รู้สึกแย่หน่อย เหมือนอะไรอาจจะเป็นที่แบบเราเป็นคนที่แคร์มากๆ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยได้แคร์เหมือนเรา และอีกอย่างเขาค่อนข้างที่จะโฟกัสที่ตัวเองสุดๆเลยอะค่ะ คนคนนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะ ใครที่แบบว่าเขายังส่องคุณอยู่ไหมก็ยังนะคะ เขาไม่ได้ส่องแล้ว ไม่ได้ติดตามแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้นะ อย่าเพิ่งท้อนะ บางทีเรา move on เราจะได้เจอสิ่งใหม่ๆ คนที่ใช่อะไรมัน สิ่งดีๆก็รอเราอยู่ข้างหน้านะ แต่เราต้องเริ่มเดินทาง move on เราต้องมองที่วันข้างหน้า ไม่ใช่มองที่อดีตด้วยนะคะ มันถึงจะทำให้เราได้ไปเจอกับสิ่งนั้นนะ โอเคนะคะ ก็เป็นการอ่าน general โดยรวม ถ้าอยากจะดูส่วนตัวมาดูได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า นะคะ จะเป็นดวงของคุณโดยตรงจะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าแน่นอนนะคะ ถามได้ทุกเรื่องไม่ซีเรียสนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองกันเลย ใครที่เลือกกองที่สองนะคะ เจ้าหมามาดูกันนะว่าเขายังส่องคุณอยู่ไหมนะคะ หรือว่าคนที่คุณแอบชอบนึกถึงเขาได้ส่องคุณบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เอ่อ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ สองถ้วย คิงถือถ้วยนะคะ สอง เอ่อ หก หกถ้วยแล้วก็ The Fool ตอนนี้สิ่งที่คุณถามก็คือสิ่งที่แอนมีความรู้สึกว่าใครหลายๆคนที่มีเซนส์นะ คนกองสองเนี่ยมีเซนส์มาก ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณส่องเขาแล้วมีความรู้สึกเขาก็เขาเองก็ส่องคุณเนี่ยตอบโจทย์เลยว่าคนคนนี้เขาก็ส่องคุณเช่นกัน แต่อาจจะแบบว่าไม่ได้แสดงความรู้สึกไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกหรืออะไรนะคะ มันเหมือนเขาอาจจะมีเรื่องราวในอดีตเรื่องเก่าๆที่เขายัง เอ่อ ไม่ปล่อยวางยังทำใจไม่ได้หรือเขาอาจจะมีคนรักอยู่หรือเปล่าที่ยังไม่จบแต่ว่ามันหมดความรู้สึกแล้วแต่ยังไม่จบเพราะว่าเขากำลังรอคอยวันที่เป็น The Fool ก็คือวันที่กลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งมันเป็นเลขศูนย์ก็คือมาเริ่มต้นใหม่นะคะเหมือนคุณ คุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขามีเอ่อยังอยู่ในความสัมพันธ์ แล้วก็เหมือนกับความรู้สึกมันหมดแล้ว แต่สถานการณ์ในความจริงเป็นจริงเนี่ยก็คือมันมีเหตุการณ์เรื่องราวที่จะทำที่ต้องทำให้พวกเขาสองคนเนี่ยยังต้องอยู่ด้วยกันต่อนะคะ แต่ความรู้สึกความรักมันหมดลงแล้วประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเอาเข้าเรื่องเราเลยแล้วกันเนาะว่าเขาก็ยังส่องคุณนะ เขาส่องคุณตลอดเรื่อยๆ เขาเหมือนกับว่าเหมือนเขาเป็นเขาต้องการคุณมากกว่าคนที่เขาอยู่ด้วยอะ แต่คือทุกอย่างมันกลับกันตรงที่ว่าคนที่เขาไม่ได้รักอะเข้ามาในชีวิตเขา แต่เขาคิดว่าคงเป็นคนสุดท้าย ถ้าเขาไม่คว้าคนนี้ไว้เนี่ย ก็คงจะไม่เหลือใครแล้ว แต่พอเขาได้คว้าคนนี้เขากลับรู้ว่ายังมีคนเขาคนคนนี้ยังไม่ใช่คนสุดท้ายยังมีคุณรออยู่นะคะ แล้วทีเนี้ยพอคุณเข้ามาในชีวิตก็ทำให้ทุกอย่างมันแบบ มันมันเหมือนทำให้เขาเข้าใจขึ้นว่าเขาต้องการอะไร ทำให้เขาเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นกล้าที่จะตัดสินใจนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่สามารถเข้ามาหาคุณหรือก้าวเข้ามาในชีวิตคุณได้นะ แต่ยังไงก็ตามนะกองใครที่เลือกกองสองนี่ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะ เหมือนกับ เอ่อเขาเนี่ยอาจจะ เขาอาจจะแบบว่าเขาแอนมีความรู้สึกว่าเขาอะรู้สึกดีกับคุณนะ แต่เขาก็คงทำได้แค่แบบส่องคุณหรือแอบดูอยู่ห่างๆเพื่อที่จะไม่ให้ผิดศีลธรรมอะไรประมาณนี้เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดปัญหา หรือไม่ให้ส่งผลกระทบกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะเขาก็ส่องคุณนะเขาก็ส่องคุณแล้วเขาก็ส่องคุณไม่พอเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะพอเขานึกถึงคุณหรือส่องคุณเขารู้สึกดีมันเหมือนมีเหมือนคุณไปให้กำลังใจเขาโดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยนะเขาได้กำลังใจหรือพลังงานดีๆจากคุณ Happy Surprise นะคะ เขาอาจจะเซอร์ไพรส์คุณในบางอย่างบางเรื่องก็ได้นะ อยู่ๆคุณอาจจะคิดว่าจังหวะช่วงที่คุณท้อแท้หมดหวังอะไรเงี้ย เขาอาจจะทักคุณมา เขาอาจจะส่งข้อความมาหาคุณแบบทาง inbox โดยตรงเลยก็ได้นะ มันเหมือนกับแอนมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณนะ ใครที่เลือกกองนี้ เหมือนคนคนนี้อายุเยอะกว่าคุณมากๆนะคะ ยังไงก็ตามอาจจะอายุมากกว่าคุณปีสองปี หรืออายุเท่ากันกับคุณก็ได้นะ แต่จะเป็นไปในทางที่มากกว่า อาจจะเกิดก่อนคุณไม่กี่วันไม่กี่เดือนก็ยังได้เลย แต่คนคนนี้เหมือนกับว่าเขาอยากจะทำเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างให้กับคุณนะคะ แต่เขาจะไม่เหมือนถึงเขาจะส่องคุณ แต่เขายังไม่ทักคุณมาอะไรเงี้ย เพราะว่าในไพ่ผู้หญิงคนนี้ก็จะถือซองจดหมายนะ เขาอาจจะส่งซองส่งเอ่อไม่ใช่ส่งของ อาจจะส่งของก็ได้ แต่ว่าคือแอนเห็นว่าเขาน่าจะทักคุณมาในทาง inbox โดยตรงในเร็วๆนี้ แต่ว่าคุณห้ามไปเฝ้ารอนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะคลาดเคลื่อนได้ มันเป็นเพราะว่าคำว่าเซอร์ไพรส์ก็คือเซอร์ไพรส์ที่คุณคิดไม่ถึงหรือหรือคุณไม่รู้นะคะ Finding เหมือนเขากำลังตามหาวิธีวิธีหนทาง เขาพยายามจะตามหา เหมือนเขาค้นพบตัวเองเจอแล้วว่าตัวเขาเองเนี่ยต้องการอะไรนะคะ แล้วทีนี้เขาพยายามจะหาหนทางเส้นทาง หาแบบแนวทางให้ตรงเนี้ยมัน work out เขาอยากจะจบเรื่องเก่าๆเดิมๆ ถ้าเขามีคนอยู่เขาต้องการจะเขาหมดความรู้สึกไปแล้ว เขาต้องการจะจบ อยากจะดึงตัวเองออกมาจากตรงนั้น เขาอยากจะกลับมาเป็นโสดอีกครั้งเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้กับคุณอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เขาพยายามตามหาหนทาง เขาพยายามตามหา วิธีที่จะเข้าหาคุณอยู่อะไรประมาณนี้แหละนะ ถ้าใครบางคนเนี่ยอาจจะมีคนที่แอบชอบหรือเปล่า เพราะคำว่าเซอร์ไพรส์คือคุณน่ะมีใครบางคนที่แอบชอบแต่คุณยังไม่รู้อะ คุณอาจจะไม่รู้จักเขา คุณอาจจะเคยเห็นหน้าเขาแต่คุณไม่รู้ว่าเขาแอบชอบคุณ เขากำลังจะทำเซอร์ไพรส์อะไรให้กับคุณ อาจจะส่งดอกไม้มาที่บ้าน อาจจะส่ง เอ่อ ส่งทักคุณมา add คุณมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาคุยกับคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว มันจะมีเซอร์ไพรส์บางอย่างให้กับคนกองนี้นะ คุณนอกจากนอกเหนือจากคนที่คุณคิดเนี่ย คุณอาจจะมีคนอื่นนะคะ เป็นคนบุคคลอื่นที่แอบชอบคุณอยู่ก็ได้นะ Ten Formation นะคะ เออมันเหมือนกับว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ระหว่างให้กับตัวตนของเขา เหมือนเขากำลังจะเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เขากำลังจะเคลียร์บางอย่าง สมมุติมันเป็นการ มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ สมมุติถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกเขาอยู่กับ อ่า เขามีใครอยู่แล้ว แต่มันหมดความรู้สึก มันเหลือแค่ว่าเขาต้องก้าวออกมาจากตรงเนี้ยเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งยิ่งใหญ่ สมมติถ้าเขาแต่งงานเขาจะหย่านะคะ เขาจะหย่าแล้วเขาถึงจะเป็นตัวของตัวเอง แล้วทีนี้เขาจะเข้าหาหนทางหาวิธีการเข้ามาหาคุณ มันจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สำหรับตัวเขาเลย แล้วถามว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่สำหรับตัวคุณไหม ถ้าเขาเข้ามามันก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่สำหรับคุณ เหมือนเขาเป็น ending แล้วเขา แล้วคุณเป็น เอ่อ เอ่อ beginning นะคะ เหมือนเขาจบเรื่องราวแย่ๆ แล้วสำหรับคุณก็คือเป็นการเริ่มต้น chapter ใหม่ให้เรื่องราวดีๆให้กับคุณ มันจะเหมือนไพ่ The Death อะ ตรงที่ว่าจบเรื่องราวแย่ๆนะคะ อีกฝ่ายไปจบเรื่องแย่ๆ ส่วนคุณก็ได้เริ่มต้นสิ่งดีๆกับคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้เลย ก็ถือว่าดีนะ เขาก็ส่องคุณ เขาก็มีความรู้สึกให้คุณด้วย ดีมากๆเลยค่ะ ใครที่เลือกกองสองก็โชคดีที่สุดเลยมั้งเนี่ยนะคะ เท่าที่อ่านพลังงานเป็นพลังงานที่ดีที่สุดเลย หรือว่าคุณอาจจะดีลกับ Twin Flame ก็ได้นะ ถ้าคุณดีลกับ Twin Flame ก็คือสุดท้ายเขาจะตามหาคุณเจอ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง มันจะมีหนทาง แต่จำไว้ว่า Twin Flame คุณจะต้องเป็น มันจะเป็นเหมือนเซอร์ไพรส์เท่านั้นนะ เพราะยูนิคอร์นก็เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์นางฟ้า เขา เอ่อ โชคชะตาจะทำให้มันเกิดขึ้นเองโดยรูปแบบเซอร์ไพรส์ที่คุณคิดไม่ถึง และอีกอย่างเขาจะเป็นคนตามหาคุณเจอเองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานหลั่นล้าเฮฮา มีความสุขเข้าไว้นะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นการอ่าน General Reading นะคะ อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม อยากจะให้เป็นดวงของคุณโดยตรงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดูได้ ดูส่วนตัวได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า แล้วก็ถามได้ทุกเรื่องนะคะ ไม่ซีเรียสนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สามเลย ใครที่เลือกกองที่สามนะคะ เจ้าหมูมาดูนะว่าเขาแอบส่องคุณบ้างไหม หรือว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่เขาได้ส่องคุณไหม หรือคนเก่าที่จบไปแล้วเนี่ยเขาจะเขายังตามมาส่องคุณอยู่หรือเปล่า คนคนนี้นะคะ เอ่อ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ Ace of Cups สิบถ้วยนะ โอ้โห ถามว่าเขาแอบส่องอยู่ไหม แอนมีความรู้สึกว่าเขาก็เอาตัวเองก่อน แต่นานๆทีเหมือนจะส่องครั้ง อาจจะส่องเป็นระยะๆ บางคนก็อาจจะสามวันส่องทีอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ถึงกับบ่อยนะ แล้วก็คิงถือเหรียญ เพราะว่าเขายังมีหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็เจ็ดดาบ คือเขายัง ยังไม่จริงใจกับคุณเต็มที่นะ คนคนนี้ยังไม่พร้อมเข้ามาในชีวิตคุณอย่างเต็มที่ หรือส่องคุณได้เต็มที่ หรือแบบว่ามันไม่เหมือนกับเขาโสดแล้วส่องคุณได้อะไรเงี้ย เหมือนกับเขามีอะไรบางอย่างหรือเปล่าเนี่ย มันมีการเหมือนกับคุณไปดีลอยู่กับพวกแบบแนว เป็นมือที่สามหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่ากับคนคนนี้ หรือว่าเขาอาจจะเป็น เอ่อ คุณอาจจะโสด แต่ว่าเขาเองอาจจะ เอ่อ มันเหมือนกับเขามีคู่ หรือไม่คุณก็มีคู่แล้วเขาเข้ามา มันจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ แต่มีความรู้สึกมันเอนไปทางด้านเขา เขาอาจจะมีคนอื่น เหมือนกับถ้าเขาเป็นคน อ่า เป็นแฟนเก่าคุณเงี้ย เขาจบไปเขาไปมีคนอื่น แล้วเขายังรู้สึกไม่มีความสุข เขาก็จะพยายามจะกลับมาหาคุณอีก ทั้งๆที่ฝ่ายนู้นก็กลายเป็นแบบว่ายัง ยังไม่จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนกับพลังงานมัน มันถูกโยงไปโยงมานะ แต่ยังไงก็ตามถามว่าเขาส่องคุณไหม ก็ส่องคุณเป็นระยะระยะ แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็มีเรื่องของตรงนั้นด้วยที่พูดไป แล้วก็เป็นเรื่องของการงาน เอ่อ การงานของเขาเองนะ เหมือนงานเยอะอะไรประมาณเนี้ย ทำงานหาเงินไปเรื่อยๆนะคะ แต่จริงๆแล้วสำหรับกองนี้ถามว่ามัน มันแปลกนะ พลังงานมันเหมือนกับจะดีแต่ก็ไม่ดีอะ เหมือนยังไงไม่รู้ว่ามันครึ่งๆกึ่งๆนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าเขายังส่องคุณ ถ้าให้ตอบตามคำถามเลยเนี่ยว่าเออเขายังส่องอยู่เปล่า ก็มี มีเป็นบางครั้งบางคราว แต่ไม่ใช่ทุกครั้ง ช่วงไหนที่เขายุ่งติดงานเขาก็จะไม่ได้ส่องนะ เขาจะข้ามไป แต่เมื่อไหร่ที่เขาเอิ่ม ว่างเขาก็จะมาส่องคุณอะไรเงี้ย ดีไซน์นะคะ มันเป็นการตัดสินใจ คุณเองอะ แอนว่าคุณต้อง เอ่อ ตัดสินใจแล้วแหละว่าคุณจะเอายังไง คุณจะชอบไหม การรอคอยแบบนี้ การที่ยังไม่มีความชัดเจน หรือเคยคิดไหมว่าถ้าเขาทำกับคนนี้ แล้วเขาจะทำกับคุณได้หรือเปล่า เขาจะทำกับคุณไหมเนี่ย ต้องตัดสินใจด้วยตัวคุณเองนะ เพราะแอนมีความรู้สึกว่ากองนี้ยังเป็น ห้าสิบห้าสิบ ถึงเขาจะส่องคุณ แต่ว่าเขาอาจจะรักคนอื่นอยู่หรือเปล่า เขายังปล่อยอดีตไม่ได้ หรือว่าเขายังไม่ ไม่ได้โสดสนิท ถ้าใครที่คุยกับคนออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ย ต้องเช็คให้ดีๆนะ เช็คแบบว่า background ให้ดีๆเลย อย่ารีบนะคะ ใช้เวลาคุยกันไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแบบ ใส่ใจ ไม่ต้องอะไรมาก คือให้คุยทำความรู้จักกันไปนานๆเลย เพราะคุณอาจจะได้รู้ในระยะหลังก็ได้ว่าคนคนนี้เขาอาจจะมีคู่อยู่แล้ว คนที่บ้านอาจจะจัดคู่เตรียมคู่ให้เขาอยู่แล้ว หรือว่าเขาอาจจะมีคู่อยู่แล้ว หรือแฟนเก่าเขาอยู่ๆก็กลับมาเฉยเลย ตอนที่เขามาเจอคุณเขาอาจจะโสด แต่อยู่ๆไปสักพักแฟนเก่าดันกลับเข้ามาในชีวิต แล้วเขาก็เหมือนไปรู้สึกถึงวันวานวันเก่าๆ ความรักเก่าๆ อะไรเงี้ย ทำให้เขาแบบ ไหลกลับไป <laughs> ไหลกลับไปที่เดิมอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระวังนิดนึงนะ <laughs> Travel นะคะ แล้วก็ขอเปิดไพ่ทีเดียวเลยเนาะ Courage นะคะ มันเหมือน ถ้าคุณนะ แอนต้องบอกก่อนนะ คุณต้องใช้เซนส์คุณมากๆเลยกองสาม ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นไปได้คนเก่าที่เคยทำให้คุณเจ็บอาจจะกลับเข้ามา แต่ถ้ากลับเข้ามาเนี่ย แอนบอกเลยนะ เขาก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นคุณต้องตัดสินใจนะ คุณต้องการถึงเขาจะส่องคุณติดตามคุณ คุณยังมีความรู้สึกให้เขา คุณต้องการแบบนี้ให้มันกลับวนกลับมาเป็นรอบสองที่มันไม่จบไม่สิ้นสักทีหรอ มันก็เขาเป็นยังไงเขาก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะ ต้องระวัง แต่ว่า เอ่อ ถ้าเป็นเรื่องเก่าๆแอนว่าไม่ดี แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคน อ่า ได้เจอคนใหม่ที่คุยอ่ะ เขาส่องคุณไหม หรือว่าคุณแอบชอบคนคนนี้ คุณอยากจะรู้ว่าเขาก็ส่องคุณไหม อะไรเงี้ย เขาก็ส่องนะ แต่เป็นบางครั้งบางคราวนะคะ แต่เดี๋ยวถึงเวลาเนี่ย มันเหมือนเขาจะกล้า กล้าที่จะแบบว่า ทักมาหาคุณเองอะถ้าถึงเวลาเขาเหมือนกับจะกล้าเปิดใจหรือกล้าชวนคุณคุย ไม่เหมือนกับทักเหมือนน่าจะชวนคุณคุยอะไรสักอย่างแหละเพื่อที่จะแบบให้เนียนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวถึงเวลาเขาจะตัดสินใจเองนะ แต่บางคนเนี่ยถามว่าถ้าเป็นคนเก่ามันพอจะมีโอกาสที่กลับมาดีไหม ซึ่งแอนเห็นว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่โอเค อาจจะเป็นคนกลุ่มน้อยมากๆอะซึ่งไอ้คนกลุ่มน้อยเนี้ยแอนอยากจะให้ไปเลือกกองหนึ่งกองสองจะชัวร์กว่านะ เลือกสักกองหนึ่งตั้งจิตให้ดีๆแล้วเลือกค่ะ เพราะว่า มันเหมือนเป็นเป็นคนส่วนน้อยมากเลยอะเหมือนกับถ้าเราอยากจะได้คนนี้เราจะไม่ได้ แต่ถ้าเราไม่ได้อยากจะได้คนนี้อะไรมากมายอะมีโอกาสที่เราจะได้นะคะ มันเหมือนคนกลุ่มน้อยที่หลงมาเป็นเลือกกลุ่มเนี้ย เพราะว่ามันมีโอกาสที่เขาจะเดิน แอนมีความรู้สึกว่าคนเก่าของเราอะจะพยายามเข้ามาในชีวิต พยายามที่จะทักเรามาหรืออะไรเพื่อขอโอกาสนะคะ แต่เราก็ต้องตัดสินใจเองด้วยนะ เพราะว่า ถ้ามันเป็นเรื่องแบบรูปแบบเดิมแอนว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันจะออกมาดีอ่ะมันมันน้อยมาก น้อยมากๆเลยอ่ะ คุณจะได้กลับไปเจอรูปแบบเดิมที่มันเกิดขึ้นกับระหว่างคุณและเขาครั้งที่แล้ว แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดที่แบบว่าเพิ่งจะรู้จักกับคนนี้ เขาไม่ใช่คนเก่าเราไม่เคยรักกัน เราไม่เคยมีประวัติอะไรที่ไม่ดี เราเพิ่งจะเจอแบบสดๆร้อนๆเลยอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสที่ถามว่าเขาส่องคุณไหม เขาก็ส่องนะ มีโอกาสที่จะไปได้ดีไหม ก็มีโอกาส แต่กองของคุณจำไว้เลยนะคะ ใช้เวลา เพราะว่ามีความรู้สึกว่าคุณอาจจะดีลอยู่กับคน คนละ คนแบบว่าต่างจังหวัด คนละที่ คนละจังหวัด เหมือนคุณอยู่กันคนละทิศ คนละทาง คนละที่ คนละจังหวัด คนละประเทศอะไรเงี้ย ต้องแบบมีการเดินทางระยะเป็นหลักกิโลอะไรเงี้ย หลัก ไม่ใช่หลักกิโล หลักชั่วโมง กว่าจะมาเจอกันอะไรเงี้ย นะคะ ก็มีโอกาสที่นอกเหนือจากว่าเขาเอ่อส่องคุณไหม เขาก็จะมาหาคุณด้วยนะ แต่ว่ากองนี้ก็คือใช่ค่ะ เขาก็ส่องคุณนะ นานๆทีครั้งอาจจะไม่ได้บ่อย ไม่ได้บ่อย ไม่ได้เอ่ออะไรมากมาย แต่ก็ส่องคุณเป็นระยะระยะเช็คดูว่าคุณทำอะไร เช็คดูว่าคุณเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ห่างๆ แต่อาจจะไม่มีการแสดงออกให้คุณเห็น หรือบางทีก็อาจจะมีการแสดงออกก็ได้ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เพราะมันเป็นการอันนั้นแบบ general รวมๆนะคะ ก็ลองแยกแยะดูนะว่าของเราตรงกับอันไหนก็เลือกอันนั้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องเลือกทั้งสองอย่างนะ โอเคนะคะ ประมาณนี้นะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะ ใครที่เลือกกองที่สามนะคะ ก็เป็นการอ่าน general นะ ก็อยากจะดูส่วนตัวมาดูได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า จะเป็นดวงของคุณโดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะชัวร์กว่า ชัดเจนกว่าแน่นอนค่ะ มันจะทำให้คุณแบบเอ่อมั่นใจกว่าได้ด้วยนะ ถามได้ทุกเรื่องไม่ซีเรียสเรื่องไหนก็ได้นะคะ ความรักการงานสุขภาพได้หมดเลย เอาที่เราสบายใจได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดี